อีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะซึ่งว่า บทเข้ากับนั้นเนาะรายการต่อไปจะแมนบทฟ้อน
ข้างเยอะเนาะอันนี้เยอะ ตอนนี้นกกาจิโยนมาข้าง อาจิโยนมาข้างได้ออกได้
ส
สบายดีสบายดีดับเบิลสุขุสุคนมื้อนี้กลับมาพบนกอีกแล้วเนาะมื้อนี้ นกจิพาทุกคนไปลินบุญมงเนาะอยู่บ้านนำโมเมืองอนุวงศ์แข็งใจสมบูรณ์นกจิพาทุกคนไปเบิ่งกระเจ้าจัดบุญมงน่ะและมื้อนี้นกกาเซอร์สุดมงมาเรียบร้อยแล้วเนาะสุดมงเป็นสุดสีฟ้าอันนี้เนาะเป็นสุดมง แทนแทนแทนงามบ่ทุกคน อันนี้คือสุดมงเนาะบ่ได้ไป บ่ได้ไปเศร้ากับเจ้ามาดอกไปยืมกับเจ้ามา ไปยืมหมู่มาอีกนะพอดีว่ามีหมู่เป็นมงนกเลยว่าเออยืมมาเซอร์ได้ดูคือว่างามแท้งามว่าเนาะ มื้อนี้นกกา ไปนะหมู่หลายๆคนแต่ว่าบ่มีตัวอ้นเด้อตัวอ้นบ่ได้มานำเด้อมื้อนี้นกกา มานะหมู่เนาะหมู่หลายๆคนเนาะและกาตอนนี้ก็กำลังเฮอหมู่อันจับกล้องเฮออยู่นะ <laughs> บ่ว่ายาวเนาะทุกคนปะเฮาไปเบิ่งบุญมงกันเลยเนาะอันเออเออเดี๋ยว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 เบิ่นึกจึงไปเนาะจีอันนกจีเล่าอันจีว่าอันเลยว่าวิธีการโยนมะคอนนะเป็นเลยเขาจึงโยนมะคอนนะเนาะก่อนที่เฮาเออความหมายของการโยนมะคอนนั่นก็คือตามที่นกไปถามกับเจ้ามาพุ่นเนาะ แบบเฮามัก คันว่าเป็นผู้บ่าวเนาะมักผู้สาวผู้เลออะไรกะพากะเจ้าเป็นโยนมักคอนหั่นนะแล้วคันว่าเฮาเป็นผู้สาวเนาะเฮามักผู้บ่าวผู้เลอเฮากะดึกมาคอนเซอร์กะเจ้าโลดก็หมายความว่าเฮาอะนะมักกะเจ้านะ อันนี้ความหมายของการไปโยนมะคอนนั่นเองเนาะทุกคนและวันนี้กระเจ้าก็จะมีการแสดงแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ที่นั่นเนาะบนลอซ่าเนาะทุกคนปะเฮาไปเบิ่งกระเจ้าอันลิ้นบุญเผามงหรือว่าบุญกินเจียงกันเลยเนาะไป ไปไปไป นกเยอะทุกคนเบิ่งเนาะอันนี้ก็คือมือกล้องของนกนั่นเองเนาะแนะนำเออแนะนำบอกชื่อเสียงเฮียงน้ำเพื่อ เอฟ ซี ผู้จักได้เนาะ
สบายดีเนาะสบายดีเมื่อทุกคู่ทุกคนเนาะ ข้าพเจ้าแม่นสาวผู้ไทยเนาะมาแต่สวรรณเขตผู้แลมื้อนี้มาเป็นมงน้อยเนาะจากสาวผู้ไทยน้อยก็มาเป็นมงน้อยมื้อนึง
<laughs> มาเป็นมงน้อยมือหนึ่งอันนั้นกระเจ้ากำลังพาเดียวจีไปบุญมงเนาะทุกคนกำลังจีไปบุญมงเดินทางหลัง
บรรยากาศคึกคืนคึกคืนขนาดเลย
แม่นแล้วคือคืนขนาดเลยเนาะมื้อนี้สองสาวค่ะก็แต่งตัวสุด แบบ อันนี้กระเจ้ากะกำลังจิไปบุญมงเนาะทุกคนเนี่ย ผู้เลิกอะอุ้ยแต่งตัวแบบเอ็ดล่องามจัดเต็มหมดแท้เอาว่าเนาะเฮากับบ่น้อยหน้าผู้เลอเนาะแบบกระเจ้าจัดเต็มเฮาก็จัดเต็มนำแต่ว่าเสียอย่างเดียวเฮาบ่มีอันแบบอันชิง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 เนาะกระเจ้าหั่นน่ะ อันเลอเมออันนี้กระเจ้าก็กำลังจิไปลิ้นบุญมงเนาะนี่เนาะ
กำลังสิไป
แม่นแล้วกำลังสิไปอันนี้มีอุปกรณ์อันเลอได้นี่
อันนี้แม่นเอาไป ให้หยังเฮ็ดบทฟ้อน
จะเอาไปเฮ็ดอันเลออันนี้ฮั่นเพิ่นว่าจะไปเฮ็ดบทฟ้อนเนาะทุกคนและนกกาจิพาทุกคนไปเบิ่งบทฟ้อนแบบเพิ่นจีฟ้อนแสดงอันวัฒนธรรมของชาวเผ่ามงเฮานะเนาะอันนี้สุดเศร้ากะอ้าวไปกันเลยแหละ ยังว่าบ่แล้ว
ขอโทษเจ้า
อันนี้ก็เป็นสุดมงงามๆเนาะอันนี้ของ ไอ้น้องเผ่ามงเฮานี่ ปิ่นซ้ายปิ่นขวาเต็มอุปกรณ์เศร้ากะเกียมครบสุดแล้วเนาะมื้อนี้เศร้าว่าเศร้าจีอันฟ้อนแล้วก็ห้องเพลงได้เออลืมไปเนาะทุกคน ลืมเฮ้อแนะนำก่อนเฮ้ออันผู้สาวนี่แนะนำก่อนเนาะว่าซื้ออันเลอมาแต่กาเลออยู่กาเลอ
สบายดี ชื่อเกียงคำเนาะ อยู่มาแต่เมืองแมดแขวงเวียงจันทน์บ้านนาสว่างเจ้า
มาแต่เมือง มาแต่อันเมืองแมด
โดย
มื้อนี้จิมาเอ็ดเลอแด้
มื้อนี้อ่าก็คือเราเฮ็ดบุญกินเจียงอยู่
บ้านนะโม
บ้านภูคำก็สิมีบทฟ้อนงามๆ แล้วก็สิมีฮ้องเพลง มีหลากหลายรายการอยู่เนาะ
อันนี้ก็คือผู้สาวงามๆจากแดนภูคำเนาะทุกคนบ่รอซ่านกจิพาอันทุกคนไปเบิ่งการอันแสดงของเพิ่นเนาะตอนนี้ก็เจ้าก็กำลังเกียมพาเดียวไปพู้นน่ะนี่ ปะเฮากันนำไปเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นจังไดเนาะไอ้น้องเขามวนซื้อน้ำกันแล้วมองน้ำกันได้แต่ว่า ห้ามอย่างหนึ่งคือพวกเรายังอยู่สถานที่เฮ็ดเวียกฉะนั้นทุกคนก็ต้องถือแก้วเบียร์ใบฟ้อนไปนำเนาะเพราะมันจะผิดกฎระเบียบของบริษัททุกอย่างเนาะ
กา
แต่อย่าถือแก้วเบียร์ไปฟ้อนเนาะ
พาทุกคนมาเบิ่ง มาข้างเยอะเนาะมื้อนี้ก็พาทุกคนมาลิ้นบุญไอ้น้องมงอยู่บ้านน้ำโมเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือมากมากเลยมาข้างเยอะเนาะมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งเออมาลิ้นมาข้างเยอะเนาะอันนี้เยอะแท้ๆเยอะโอ้ยหน่วยหนึ่งประมาณสองโล ยับไปเลยก็ได้ ตอนนี้นกกาจิโยนมาข้างไปเลยอาจิโยนมาข้างได้ออกได้ โยนมาข้าง
เอา
กินก่อนกินก่อน
จงมีคือตีโมเอนีตอลูมีป่าเชีย
มงน้อยมงน้อยมงน้อย
มันจะป่าที่เจเนาะซึ่งว่ามันเข้ากับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ขนาดเลยอ่าและรายการต่อไปยังบ่จบเพียงเท่านั้นเนาะรายการต่อไปจะแมนบทฟ้อนอ่าจะแมนบทฟ้อนจากบรรดาสาวๆที่เราเพิ่นจะมาฟ้อน ขออภัยเนาะซึ่งว่าเพิ่นจะมาฟ้อน
我能去不做梦，有别的人，寂寞冷的宝座，这宝路闹，虽然去报答给，别怨乱比，老有有崩个梦。
梦雪被叫，小我要找不变。
เอาเป่า อันนี้ก็คือมือกล้องของเราเนาะ
น่ะเอ้ยเอ้ยวันน่ะใส่หมวกอันนี้คือเลยนะตัวนก